โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม War Z Serve SWS นะครับ เดี๋ยวในวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนี้กันนะสำหรับใครนะครับที่ตามผมมาเล่นในเซิร์ฟนี้ก็จะได้รับเป็น GC จำนวน 10,000 GC ไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับสำหรับวิธีการรับก็แคปรูปที่ดูคลิปนี้แล้วนำไปโพสต์ในกลุ่มนะครับ เท่านี้คุณก็จะได้ GC ไปเล่นกันแบบฟรีๆนะครับ แล้วก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะแอดมินบอกผมมาว่าเคยมีเทพยูไดแวะมาเล่นเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้คิดว่าน่าจะเลิกเล่นไปแล้วสำหรับเหตุผลที่เลิกเล่นกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าอยากรู้ก็ไปถามพี่ดูเอาเองแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาภายในคลิปต่อเลยแล้วกันสำหรับเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแนวเกาะเหล็กนะครับผมแล้วก็สมัครใหม่ได้อะไรบ้างเดี๋ยวพามาดูกันดีกว่า อันดับแรกนะครับได้เป็นพรีเมียมนะครับจำนวน 30 วันเนาะอันดับ 2 ก็ได้เป็น GC จำนวน 10,000 ถ้าเผื่อตามผมมาก็ได้เพิ่มอีก10,000เป็น 20,000นะครับแล้วก็ได้ดอลลาร์อีกจำนวน 100,000นะครับแล้วก็จะมีกล่องพร้อมยิงให้นะครับผมก็จะมีเซต IMI เซตฮันนี่มีสกา มีซิกนะครับผมก็ให้มาอย่างละ 50,000 กล่องนะครับผมถ้ารวมทั้งหมด 4 อย่างเนี่ยก็ 200,000 กล่องเลยนะคือยิงแบบลูกมึงบวชจริงๆอ่ะมึงมีลูกแล้วแบบมีหลานมีเหลนคือแบบ <laughs> ยังได้ยิงอีกอ่ะนะครับสำหรับปักหมุดก็มาอ่านกันเอาเองแล้วกันนะ ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นโปรโมชั่นนะสำหรับโปรโมชั่นในเซิร์ฟนี้นะครับคือมันไล่เป็นแบบระดับบัตรทูไปนะก็จะมีตั้งแต่เติม 50 จนถึง 2,000 นะครับผมก็จะไล่ระดับเซตไปเลยก็เซต50 ก็คือเติม 50 90 ก็คือเติม 90 150 คือเติม 150 นะครับจนถึงเติม 2,000 นะครับผมก็คือเซตเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะตั้งแต่ 50 จนถึง 2,000 นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเซต 2,000 เนี่ยจะตายง่ายหรือตายยากเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ การฟาร์มของในเซิร์ฟนี้นะครับสำหรับของฟาร์มในเซิร์ฟนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นของที่มีราคานะครับอย่างของที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในรูปเนี่ยคือของที่มีราคานะครับแล้วก็โอกาส drop เนี่ย 55% นะครับสำหรับในการ drop เนาะสำหรับเซิร์ฟนี้ก็อย่างที่บอกนะเป็นแนวเกาะเหล็กแต่ว่าก็แบบมีแนวเติมมาผสมด้วยแล้วก็สายฟาร์มหรือว่า สายแบบ snipe อะไรเงี้ยก็แบบสามารถเล่นเซิร์ฟนี้ได้เช่นกันนะครับอ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวพามาดูในเกมกันเลยดีกว่าสำหรับในเกมเนี่ยแอดมิน add อะไรมาให้กูบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ ก็จะมีหมวกโมโตวาเลนไทน์กับเซตTT Esport เป็นตัว TT Esport นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเซตพวกนี้มันดียังไงแต่ว่าเดี๋ยวผมไปเล่นในเกมให้ดูเลยละกันอ่ะอันดับแรกนะครับเซตที่ผมจะมาเล่นก็น่าจะเป็นเซต TT กับไอหมวกวาเลนไทน์นี่แหละนะแล้วก็ปืนซิกนะครับผมเป็นปืนซิกเทปทูเนาะ เดี๋ยวผมขอจัดของก่อนเลยละกันสำหรับของเนี่ยผมแนะนำนะถ้าแบบเราขี้เกียจกดแล้วก็เอาพวกแม็กไม่ใช่เอาพวกกล่องพร้อมยิงลงไปในตัวเราก็ได้สัก 2-3 กล่องอะไรเงี้ยนะครับเท่านี้เราก็จะแบบมีแม็กมียาเล่นโดยที่เราไม่ต้องมากดให้มันเมื่อยมือนะครับ เดี๋ยวพามาเล่น Locky RS เลยละกันนะครับต่อไปนี้นะจะเป็นการรีวิวเซตนะครับผมใครที่แบบอยากเห็นว่าแนวเซตเซิร์ฟนี้เป็นยังไงก็เนี่ยเดี๋ยวดูหลังจากนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดู แต่ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะว่าเซตที่กูมีกูก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเซตอะไรนะเนื่องจากมันไม่ใช่เซตในโปรโมชั่นนะครับผม กูลงมาแล้วแค่นั้นแหละกูมีเดฟด้วย สไนไข่วะเนี่ยทำไมมันยิงแบบมีเอฟเฟกต์เป็นแบบมีแสงเลยเมื่อกี้อุ้ยน้ำหนักเต็มอ่ะหนูเด็กเด็กหนูหนูน้ำหนักเต็มเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวกูว่ากูตายหาตายหงแน่เลยสักหน่อยเนี่ยกระเป๋าอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อเซต ในตัวผมเนี่ยผมรู้แล้วเป็นเซตอะไรนะ กูว่านะ มันเป็นเซตในร้านค้าแจกฟรีแน่เลยทำไมทิ้งของไม่ได้วะโอ้ยทำไมทิ้งของไม่ได้เนี่ยกด max ก่อนแล้วกัน เอ้าน้ำหนักเต็มทิ้งดิเอา โอ้โหกูงงว่ะทำไมมันทิ้งของไม่ได้วะ เออดีเหมือนกันว่ะกูงงว่ะไอ้เหี้ยเพิ่งเข้ามาครั้งแรกกูก็อะไรของกูวะเนี่ย มาไปหาแล้วกันวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเอ้ยไม่ใช่มันกด บาร์ฟยังไงเนี่ยไม่ใช่บาร์ฟต้องบอกว่ากดวิ่งเร็วของเดฟอย่างเงี้ยเลยเว้ยยิงแม่งเลยแล้วกัน อุ้ยอุ้ยเจ็บแล้วจะตายจะตายจะตายเอ้ามันเป็น no drop ป่ะวะเอ้ากูตายอ๋อมันเป็น no drop แล้วข้างนอกเขาเขียนว่าอะไร เอ้ามันก็เขียนว่า drop ไม่ใช่เหรออะไรวะงงว่ะงงว่ะ เฮ้ย นี่กูเพิ่งเปิดคลิปมาแล้วกูมาเล่นกูก็เลยเหรอวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจัดของใหม่ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อกี้น่าจะเป็น no drop นะแล้วผมก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับเมื่อกี้ก็คือแบบกูลงไปแบบโง่ๆเลยอ่ะเอ้า แล้วกระเป๋า what เมื่อกี้กระเป๋ามันน้ำหนัก60ไม่ใช่เหรอวะมันแบบ max ได้สูงสุด60แต่ตอนนี้ max 200นะครับหรือว่าแบบบรรจุได้200กิโลนั่นเองคืองง what the fuck งงแล้วตัวผมมีเดฟด้วยแล้วมัน ปิดยังไงเนี่ยมันปิดคำสั่งเดฟยังไงนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอบนี้ลงไปเล่นใหม่แล้วกันเดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นเซตโคมบวกกับปืน VSS นะครับ ส่วนเซตเติมแอดมินไม่ได้ add มาให้นะก็อดดูรีวิวนะครับ เดี๋ยวพามาเล่น snipe แทนแล้วกันเนาะ มารอบนี้แหละ รอบนี้แหละขอแบบนัวเนียนัวเนียหน่อยไอ้หนู มาจัดของเสร็จแล้วโอ้มันมีรายชื่อขึ้นน่ะเดี๋ยวผมกด F9 ดิF9 เล่นกูแล้ว F9 กดไม่ได้แค่นั้นแหละF11 อ่ะF11 ก็กดไม่ได้เยี่ยมดีจริงๆแล้วกูต้องมายิงแบบเห็นชื่ออย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย no scope no scope ก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย snipe ดีจัด snipe ดีจัดดีจัดนะเด็กๆหนูๆอุ้ยกูตาย โอ้ก็คือของที่เราใช้นะครับกูรู้แล้วว่าเป็นของอะไรมันคือของในร้านค้านะครับคุณผู้ชมมันคือของในร้านค้านะครับผมก็นึกว่าเป็นของที่มันดีที่ไหนได้มันมีขายในร้านค้ายกเว้นปืนหรือเปล่า พวกปืน snipe เนี่ยต้องไปฟาร์มกันเอาเองแต่ถ้าเผื่อเป็นเซตเนี่ยซื้อได้ในร้านค้านะครับส่วนเซตอื่นๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องเอามาจากไหนแต่ว่ามันต้องเติมมาแหละหลักๆนะครับโอ้กูตายหาตายหงอีกแล้วโอ้มึงก็ลุมกูเยอะเกินเนาะเอาจริงนะผมรำคาญไอ้นี่มากๆเลยอะ รายชื่อเนี่ยผมปิดไม่ได้นะจริงๆโอ้กูค้างโอ้กูหลุดเอ้า <laughs> กูงงว่ะโอ้ กูหลุดเฉยเลยอะไรวะเนี่ย เอ้า งงว่ะ เดี๋ยวไปเล่นล็อกกี้ map ใหม่ก็ได้อะเมื่อกี้เราไปเข้าล็อกกี้ RS ใช่ไหมอันนี้เป็นล็อกกี้นิวนะขอละชื่อเซิร์ฟกันแสดงว่าเราไม่หลุดแน่ๆนะครับ น้ำตาจะไหลนะ คือ ในเกมผมหงุดหงิดอย่างหนึ่งคือ dev มันปิดรายชื่อไม่ได้ซึ่ง
เรียกยิงดิเฮ้ย
ผม เอาคำสั่งใช้ไม่ได้เหรอโอ้
รวมมันเนี่ย ของหนึ่งกัน มาหนึ่งผมมา
น้ำตากูจะไหลอะไรวะเนี่ย
ตรงนี้มา
กูกด night vision ได้ไหมได้อยู่เอาที่ของ
เดี๋
drop หรือเปล่าเนี่ยของ
ยวว่า
drop แน่เลยดวงสมพระรัตนตรัย
เอายัง
อุ้ยกลัว snipe มานะ
เอาเลย
Headshot ของไม่ drop หรอเฮ้ย drop อยู่ drop อยู่ drop อยู่มากูใช้ dev นี่แหละไล่ยิงแต่ละคนเลยแล้วกัน นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยล่วงอีกหนึ่ง เอาจริงนะมึงสู้กูไม่ได้หรอกจริง ดูดิกูเปิดโปรเนี่ยกูมีตาที่3ไหมเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย ในเซิร์ฟไม่มีใครสู้ผมได้จริงๆถ้าผมเล่น VS แล้วผมมีโปรอย่างเงี้ยโอ้ chill ผมบอกเลยนะไหนๆกูก็ปิดไม่ได้กูยิงตายหมดเซิร์ฟเลยแล้วกัน <laughs> มันคือการรีวิวเข้าใจนะเด็กๆหนูๆเฮ้ยมีคนชาร์จมีคนชาร์จอุ้ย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 ใจเย็นดิใจเย็นดิ อุ้ยอุ้ยมีชาร์จนะมีชาร์จเข้ามานะ อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยตายตายมีนอกบ้านมา นี่แน่นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะผมเพิ่งมาเล่น WarZ ใจเย็นครับพี่ชายอุ้ยเกือบตาย headshot ร่วง อุ้ย headshot อีกแล้วอ่ะอุ้ยคมคมคมจัดคมจัดตัวนี้คมจัด ผมบอกได้เลยว่า <laughs> กูจะไม่ยอมตายนี่ขนาดกูมองเขาแล้วถ้ากูตายนี่คนพิจารณาตัวเองได้แล้วว่าเล่นกากขนาดไหน เฮ้ยผมว่าสถานการณ์ไม่ดีกูเปลี่ยนจุดแล้วแค่นั้นแหละกูใช้ dev เล่นเลยแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็มี dev อยู่ในตัวแล้วไอ้เหี้ยใช้มันคุ้มค่าหน่อยนะครับ
ไอเหลี่ยมโดอุ้ยแรง
กูอะไรสัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูยิงไอ้เหี้ย นี่ด่าด้วยด่าด้วยต้องด่าหน่อยนะครับกูอะไรสัตว์
ไอโด ไอโด
กูอะไรเหี้ย
ไม่ใช่โดนี่หว่าไอ้เหี้ย ไม่ใช่โดโดปลอมไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไมกูปากแซบจังวะ เดี๋ยวยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
โดจริงมันดำไอ้เหี้ยอุ้ยแรง
โอ้ตัวจริงมันดำมานะป้าดปากดีๆหัวปักแน่มึงหัวปักแน่หัวปักแน่แน่หัวปักแน่แน่
โดกอฟไปสัตว์โดกอฟ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันรู้ว่าเราอยู่นี่ กระจอกกระจอกนะกระจอกจะปากดีขอร้อง <laughs> ที่ไหนกูเปิดเดฟเล่นอยู่
พี่โดครับพี่โด
ครับครับ
ไอโดกระบือไทย
ครับครับโอ้โห นึกว่าจะเรียกกูดีๆ
เฮ้ยไอ้ อยู่สาขาแถวใดก่อน
อยู่สารคามแถวไหน ถามพองเบิง
แม่แล้ว อาบาปากดีเบี้ยเนี่ย
<laughs> ปากดีแม่มึงแต่ว่านะ
บักดำเอ้ยบักดำ บักดำ
โอ้ยมันดันมาชาร์จบาไปแล้วเด้อโอ้โห เกือบตายว้าวเราจะบู กูเกือบตาย ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้ว
แอดมาแอดมา
ไอ้ดำไอ้โดดำไอ้โดดำ
ดำดำ
ไอ้เหี้ยแม่งแก๊งนี้แม่งหลากกูว่ะไอ้เหี้ยกูเปิดก๊อตยิงเลย
เอ้ยโด
ไอ้ดำไอ้ดำเอ้
แล้วกัน
ไอ
มา
ยไอ้โด
โดมึงว้าว่ะโด
กูมีก๊อตแล้ว
ไอ้โดเอ้ยไอ้ดำเอ้ยไอ้ดำดำเอ้ยโด
ไอ้คนนี้ไม่เกี่ยวเดี๋ยวยิงแม่งแต่แคนนี้แหละกูบอกเลยไอ้สัตว์แคนมึงปากดีเหรอ
ไอ้โดมันดำ
เออแคนมึงปากดีเหรอแคนมึงปาก
เฮ้ยโดมึงอย่าว้า
เออไอ้
ไอ้
ดีเหรอไอ้สัตว์
เหี้ย
สัตว์เล่นสว่างไว้
ดำดำไม่พอเล่นโกงเลยเอ้ยเอ้ย
ดำไม่พอเล่นโกงเว้ย
โอ้โหโหด่าแรงนะด่าแรงนะ
แอดมินแอดมาให้อ่ะ
โอ้ยดำเหลี่ยมเอ้ยโอ้
มึงเปิดคอยหาแม่มึง
ดำเหลี่ยมโอ้ดำเหลี่ยมโอ้ดำเหลี่ยมโอ้กว่ากูจะฟาร์มทนายได้โอ้ทรมานชิบหาย
กูไม่รู้หรอกว่าพวกมึงฟาร์มสไนมายังไงแต่พวก
ไอ้ดำเหลี่ยมเอ้ยเอ้ย
ไอ้สัตว์แอดมา
มึงปากแซบอ่ะเอ้ยไอ้สไนไม่ยิงก็ได้ปล่อยไป
ไอ้ดำโดยไอ้โดเอ้ยไอ้ดำเอ้ยเอ้ย
เออ สไนยิงนี่ต้องต่อต่อยมัน
เอ้ยไอ้ดำเอ้ยเอ้ยไอ้โดเอ้ย
ด่ากูเหรอไอ้สัตว์ด่ากูเหรอแคนมึงปากดีเหรอปากดีเหรอ
ไอ้ดำเอ้ยเอ้ยเอ้ยตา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 ยแล้วเอ้ยกูตาย
เอาหน่อยดิเอาอะไรดิเอาหน่อยเอาหน่อย
เปิดวัน
โอ้
เอา
ควาย
ไอ้หนุ่ม
ไอ้เหี้ย
เออว่ะเอ้ยเหี้ยกลัวเหรอ
ไอ้หนุ่มเอาหน่อย
ตัวดำไม่พอยังใจดำอีกเนาะ
กลัวตายเหรอ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกลัวตายเหรอไอ้ดำ
แม่งหนักกูยังเก็บ เดี๋ยวกูยิงไอ้ตัวสไนไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูไปยิงลูกแคนคน
ไอ้เหี้ยไอ้ดำกลัวตายเว้ย
โอ้เอากูไม่ลงแล้วหนีโอ้โหจบละไอ้
อื่นมัน สไนแม่งหายากไอ้เหี้ย
ไอ้
เดี๋ยวกู
ดำเอ้ย
สัตว์
โดนด่าเดี๋ยวโดนด่าหนักกว่าเดิม
ไอ้โดเอ้ยไอ้ดำเอ้ย กูเรียกไม่ถูก
เอาอะไรดีเอามีดฟันมันเอามีดฟันมัน นี่แน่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 ยิงไว้ตายดินี่แน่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 
โดยเว้ย ไอ้สัตว์โอ้มึงเล่นเหลี่ยมเหรอวะ
กระจอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยโดนัทโดนัท
ทำไมพวกมึงกากกันจังวะไม่เห็น
ไอโด
ไอ้
ปากดี
ไอโด
สัตว์
เหมือนปากเลยอะไม่เห็นเก่ง
โดนัท
ไอโด
เหมือนปากเลยอะโหลอะโหล
เฮ้ยเมเร็วดัดเหรอ
เมื่อคืนกูก็ดูคลิปมึงนะไอสัตว์
เร็วดัดเหรอ
ปากอย่างโป
เฮ้ยโดนัท
โอ้
ปากอย่างโปนะฝีมืออย่างกาก
เหรอ เมเร็วดัดเหรอ
ปัก
เดี๋ยวอยู่ไปเองนะสัตว์
เมเลียวรัสเองครับใช่ครับผมเมเลียวรัส
ไม่
อุ้ยอุ้ยหน้าอย่างดำเอ้ยเอ้ยเอ้ย
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ผมเมเลียวรัสนะครับ เฮ้ยมันตายแล้วสไนไม่เกี่ยวกูกันแล้วแหละมึงตายเอง
ไอ้เหี้ยปากโคตรดีไอ้สัตว์ไอ้ดำไอ้เหี้ยเล่นตัวโกงไอ้สัตว์
ใส่โดอัดโดอัดคลิปอะโด
มึงบอกกูปากดีมึงด่ากูไม่หยุดเลยนะเฮ้ยหลังบีไฮไปไหนอะไอ้หนุ่ม
โอ้โหไอ้สัตว์
ไปไหนหรอไอ้หนุ่มไปไหนหรอ
โดนัท
อะจึ๊กจึ๊กจึ๊กอะจึ๊กจึ๊กหน่อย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 จึ๊กจึ๊ก
โดนัทจะเปิดก๊อตดิ
เอ้ย
หน่อยอะไรอะตั้งมันก็ไม่ติดเอาตาย
ไอโดโดโด ไอโดอยากอยู่ปกคลิปป่ะอยากอยู่ปกคลิปป่ะมาหากูดิ
อะไร ไม่ให้ขึ้นทำไมอะไม่ให้ขึ้นไม่อยู่ปกคลิปทำไม ถ้าอยากขึ้นปกคลิปก็ไม่ให้ผมฆ่ากันเลยสักตัวสองตัวเร็ว ส่วนไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่รอดกูบอกเลย มึงไม่มี snipe เท่ากับตายกันนั่นแหละ
อยากอยู่ปกคลิปป่ะ
snipe มันหายากเฉยๆหรอกเลยไม่อยากยิง
มาจัดให้กูสักทีดิเอ้ย
โง่โง่
แรงแรงแรง
โง่ๆอย่างมึงอ่ะ
เอามีดแทง
ทำเป็นทำคลิป
โอ้
มีดแทง
ไอ้ควาย
ยเหี้ย
ทำไปทำคลิปไอ้
ตัว
ตา
ควาย
ดำไม่พอใจยังดำอีกไอ้สัตว์โอ้ยโอ้
ต่อไปตามึงตาต่อไปตามึงไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
แอด
ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้หนุ่ม
มาแม่ง
โอ้
กูเล่น
โอ้โอ้ไอ
บอก
ยกแคนรอบนี้
เหลี่ยมโอ้
คนเร็วอ่ะ
เล่นยกแคนไอ้ตัด ผมไม่ฆ่าครับผมไม่ฆ่าครับผมคนดีครับผมคนดี
โอ้ยโดนัท
เอา snipe เป้า snipe เป้า เนี่ยผมให้ เอาเปล่า
โดนัทยังไม่ได้ปากแซบเลยนะ
เอาไม่เอาไม่เอาเก็บแล้วทั้งนั้นอ่ะ ผมไปแล้วทั้งนั้น
โดนัทโอ้โหเล่นก๊อตอะใครจะสู้วะ
ผมไม่ได้เล่นก๊อตผมเล่นเดฟ
มาโดนทั้งหน้าทั้งหลังเลยเฮ้ย
โอ้โด
มาแล้วมาแล้ว แบกโดนไอ้สองไอ้บ้านสองชั้นยิงตาย ไหนดูไอ้ตัวนี้สิ ไอ้ตัวนี้มันทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยโดกูยังไม่ทำอะไรมึงเลยนะปากกูไม่แซบไอ้เหี้ย
ใครโทรมาวะเนี่ย
โอ้ขอเป็นอย่างนี้แหละพี่
เดี๋ยวเพื่อนโทรมานะครับ
ลบเซิร์ฟทิ้งเลยไอ้เหี้ย
ไอ้โด
ใครบอกว่าตามโดนัทมาไม่ใช่นะครับ
กูติดตามนะเว้ยโด
มีแต่หนีโดนัทนะครับมีแต่หนีโดนัทนะโดนัทไปเซิร์ฟไหนก็หนีนะครับเปลี่ยนเซิร์ฟไหม
กูติดตามด้วยโดมึงพูดซะแบบกูไม่กล้าแทงเลยอ่ะ ไอ้นี่ติดตามอ่ะกูไม่ฆ่าก็ได้เฮ้ยมีคนมา
เอ้ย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 พี่โดด้านล่างพี่โด
โดเล่นเลยโด
กูไปฆ่าไอ้เหี้ยนี่ก่อนไอ้กิตติเหี้ยเลยเนี่ยมามึงโดนมึงโดน
โดอย่ายิงกูนะพี่โดเออโอ้โหมึงดูเอาแต่กูนะไอ้สัตว์เลย
ก็มึงปากดีอ่ะ
ไปแล้ว
จึ๊กจึ๊ก
มึงแทงมันอย่าแทงกูด
จึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ิ
ก็มึงอยู่ด้วยกันนะ เออตายเรียบร้อยล่วง FC ปล่อยผ่านอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดเป็นไอคนปากดีๆเมื่อกี้ต้องซัดเฮ้ยมันออกเกมไม่หมดจังวะอ้าวไอ1150หาเรื่องหงอไอหนุ่มใจเย็นไอหนุ่มตายนะไอหนุ่ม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 
โอ้โห ยิงไม่เข้า
เดี๋ยวช่วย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  ยิงไม่เข้าดิก็รู้อยู่ว่าเปิดก็จะยิงทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้มึงให้แต่เดฟอะพี่โด
ไม่ได้เปิดเดฟผมเปิดก๊อต
โอ้เปิดไว้ทำไมโอ้โหโด
เกินไป ใครจะไปยิงโดน
แล้วจะร้องทำไมอ่ะไอจะร้องเพื่ออะไรอ่ะไอจะร้องเพื่ออะไรเหรอฮะไอจะร้องเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่ป่ะแน่โดนแน่แม่งร้องใช่ป่ะ
โอ้โหไปเหี้ยเอ้ยใครจะไปยิงเข้า
เฮ้ยหนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มให้นี่เอาเปล่าเนี่ยเอาไปดิเอาไปดิเร็ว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 
เอ้ย thank you พี่โด
พี่ให้เหรอ
อ่ะ
คุมดิ้นหน่อยดิได้ป่ะ
เตะแม่งออกเซิร์ฟได้ไหมเนี่ยเตะแม่งออกเซิร์ฟไม่ได้ด้วย ไปดิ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 
เดี๋ยว
ให้กระบอกหนึ่ง เอาดิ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 ตามมังเกยอยู่เนี่ย
ได้แหละ thank you เพื่อน
เร็วรีบดิดเร็วรีบดิดเร็ว <laughs> มึงนี่สบายกับเพื่อนเลยนะใน clan น่ะแม่งกูให้ปืนมันอยู่คนเดียวมาส่วนไอ้เชี่ยนี่กูก็ให้เหมือนกัน เอ้ยมีของให้มีของให้มีของให้เอาเปล่า
พี่โดมันแตกพี่โดมันแตกพี่โดมันแตกพี่โด
อ่ะพี่มีของให้พี่มีของให้มานี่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 
อยู่ไหนครับพี่ไหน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 โอ้โหมีอีกแล้ว
นี่ไง
เอ้ยระเบิดพี่เอ้ยพี่ชายไม่เอาไม่เอาครับพี่ชาย
<laughs> เฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะไปไหนวะ
เราไม่เอาครับพี่ชายโอ้โหพี่จะตามล้างตามแค้นผมไปถึงไหนวะ
กูปาระเบิดใส่ ไปไหนไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ตัวเองมีนี่เฉยแหละ
เฮ้ยระเบิดไม่เข้าเหรอระเบิดไม่เข้าอ่ะไม่หนุกเลยอ่ะแทงเหมือนเดิมแล้วกัน
โด ผมแตกว่ะโด
แตกก็กูจะชกหน้ามึงเอา
กูแตกไอ้สัตว์ มึงไม่ยิงมันน่ะไอ้เหี้ย
ร้องแตก เอ้าแตกจริงเหรอเดาบอกเชี่ยนี่แม่งโม้
โดตีดิโด
มันไม่ตายมันตายเหรอวะเอาเวียตกจริงด้วยเอาตายจริงเหรอ ไอ้1150เข้าแปลงในดิมีเบียร์เด็ดอะกระบอกหนึ่งอะ
โดตีไหนโด
คุยเหี้ยโดนกูแทงโดนกูแทงโดนกูแทง
เล่นอย่างเหลี่ยมไอ้เหี้ย
หาตี้ครับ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 
มึงดูโดนัทเล่นอย่างเหลี่ยม
หาส้นตีนนะป่าส้นตีน
โอ้ปากวัดแซ่บไอ้เหี้ย
อยากกินส้นตีนอยากกินปูไทย
คนมึงมาจังหวัดชลบุรีไม่ได้กินแน่สตีน
วันไหนนะไอ้สัตว์
โอ้โห
มึงมากาฬสินธุ์ดิควาย
แต่ละคนที่ปากแซบเหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ย
ก็ต้องคุยมอ
ไม่ธรรมดานะ
เหลี่ยมไอ้สัตว์
รู้สึกว่าไอแคน
เดี๋ยวกูต่อยให้เลยอ้วนดำ
ไออะไรเนี่ย 7KD เนี่ยออกไปหมดแล้วนะไม่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็แกล้งไอ้นี่สักตา โดนยิงตาย โดนยิงตายกูก็ไปแล้วทั้งนั้นนะ เดี๋ยวไปแกล้งคนอื่นต่อดีกว่า ไอผมมาก็ไม่ได้อยากจะแกล้งหรอกแต่ว่า ไหนๆก็มีเดฟแล้วแบบผมปิดคำสั่งในเกมไม่ได้ไงไอ้พวกมองเห็นรายชื่อหรือมองเห็นไอเทมอะไรเงี้ยผมปิดไม่ได้นะครับผมพยายามปิดแล้วแต่มันปิดไม่ได้นะผมก็เลย ขอเล่นเดฟเกรียนๆไปเลยละกันนะครับส่วนในคนที่เกรียนเนี่ยก็เป็นไอ้พวกที่แบบปากแซบๆนิดนึงกำลังดีเลยนะปากแซบๆเนี่ยนะครับ อ่ะต่อมานะเดี๋ยวพามาเล่นล็อกกี้ RS ใหม่แล้วกัน แต่งงว่ะกับไอ้ล็อกกี้ไอ้เนี่ยมันเป็นของ drop หรือไม่ drop กันแน่วะเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆคือกูทิ้งของไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวเอามีดไล่ฟันกันดีกว่า Hello everybody Hello everybody my name is the
เฮ้ย
สบายดีสบายดี
fat my name is the fat
ไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์ไอ้โดนัทเหรอ
ไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ไอ้เหี้ยแม่งบุบเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งบ้าไปยิงเข่าอย่างเท่ไอ้สัตว์แม่งเสือกโดนยิงหัวเม็ดเดียวตาย ไหนรอบนี้ขอเป็น VS อะไรเนี่ย สกอร์เปียนเหรอไหนขอยิงสิ ยิงใครดีวะเดี๋ยวไปยิงไอ้แคนสีแดงเมื่อกี้ดีกว่า
เฮ้ยวาร์ปได้ไง
เฮ้ยแม่งถามด้วยเอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะหลังเข้าครับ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 กาก หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเออ What the fuck คุณผู้ชมเห็นเป้าผมปั๊บก็แม่งยิงหัวกูปั๊บมึงโปเป้าเนี่ย ไม่โปนี่หว่า
ไอโดยเวนเอามีดแทงกูกูอายเขาด้วย
ใจเย็นสิครับ
มึงอายเหรอ่ะมึงอายกูซัดอีก
เฮ้ย
เออ
นี่ไง
เฮ้ย
ไอ้
ตาย
มึงโดนได้ไงวะ
เหี้ยเม็ดเดียวตาย
งู
ไอ้สัส แม่งมันโปหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าโปหรอกมั้งหัวกูน่าจะดูกระสุนแหละกูดูทรงแล้วน่าดูตะกั่วไอ้เหี้ย หัวเหี้ยอะไรดูตะกั่ววะ เอาไอ้ล้นเอาไอ้ล้นไปซะแล้วไม่หนุกเลยวะ ไหนๆก็จะไม่หนุกแล้วไหนๆก็จะไม่หนุกแล้วเอาวีเดดดำยิงแม่งหมดเซิร์ฟเลยนะไอ้ซัดหัวร้อนแล้วนะหัวร้อนนะนี่ของจริงนี่ของจริงนี่ของจริงนี่วับยิงวับยิงกูโหดปะล่ะ
เดบเบิล
มาแล้วนะมาแล้วนะหลังเข้านะหลังเข้านะหลังเข้านะแจ๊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 ะอุ้ยอุ้ย
มาดิ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
พี่เพีย
อุ้ยอุ้ยตายออนออนออนไอ้นี่โดนไอ้นี่โดน
ไอ้ควายโปอีเฮ็ดแม่หน้าหี
อะโจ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 กาก
เล่นโปหาพ่อหาแม่ไอ้เหี้ย
กูได้สัตว์กูได้สัตว์มาดิเฮียมาดิสัตว์กูล่ามาดิ
โอ้โห
จิ้ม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  กากเองก็เปล่าไอ้หนุ่มกากเองก็เปล่า
พี่โดพี่โด
กากเองก็เปล่าไอ้หนุ่มกากเองก็เปล่าว้าว กูตาย
พี่โดพี่โด
โหแตกโหแตก
พี่โด
โปแตกโปแตก
ไอเวนโดโทษพี่
เฮ้ย
ไอ้เดี๋ยว
คนในเซิร์ฟนี้แม่งปั่นอีกแล้วว่ะไอ้เหี้ยกูชอบเลยแบบเนี้ย มารอบนี้
กูอยากโดนชาร์จแบบเวอร์ว่ะ
กูชักแม็กมาแล้ว สักพักเดี๋ยวมึงเบอเดี๋ยวหัวมึงก็แตกอ่ะจริงๆ หลังเข้านะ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 อุ้ย
เด็กไปเล่นโปควาย
ไอ้เหี้ย ทำไมมันคมกันจังวะ <laughs> แล้วไอ้นี่แม่งเอามีดเหลาเขาดูดิเลือดลดไหมนะ เลือดมันลดกระโปงนั่นแหละมึงยาสามช่องมาเนี่ยโอ้โหมีจุกเล็กเล็กน้อยนะเห็นนะ
ไม่เท่าไหร่ไอโดนัทอะ
โอ้โห บอกกูไม่เท่าไหร่ อยู่ไหนจ้าเบบีอยู่ไหนจ้า
โอเคครับผมโดนัทเอ็กดำเอ้ยเอ้ย
อุ้ยเอ็กดำด้วยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโดนัทมานี่ดิโดนัทมานี่ดิ
ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่นะจริงๆรายต่อไปไอเด็กเหี้ย
เฮ้ย โดนัท มานี่ดิกูถามได้เลยดิวะ ฮะ ทำไมตัวมึงดำไม่พอมึงต้องใจดำด้วยวะ
อยากรู้ปะล่ะเอาแม่งมาแลกดีเดี๋ยวก็รู้
ฮะ โอ้ โอ้ขอโทษที่กูอุตส่าห์ติดตามตั้งเป็นปีสัตว์
ตัวก็ดำจำไม่ลืม
เว้ย เออตัวก็ดำจำไม่ลืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษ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 
พี่ปัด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 ตัวกูดำจำไม่ลืมหมอ
ตัวก็ดำฟันก็ไม่โดน
นี่ฟันไม่โดนแต่ฟันตายนะ งงวะล่ะ
โดนัทก็ไม่เท่าไหร่นะ
อุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
วาร์ปด้วยอะวาร์ปด้วย
หวอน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 น้ำมือเนี่ยหวอนหวอนจัดหวอนจัด
โดนัทน่าเกลียดไอ้เหี้ยโปเด็กโป
แทงแทงแทง นี่เขาเล่นสไนแต่กูเล่นมีดเป็นที่อะไร
อยากโดนฟันนะพี่โด
เดี๋ยวไอ้ที่นี่เรียกกูแล้วไอ้ที่นี่เรียกกูแล้วไอ้แคนแดง ไอ้แคนแดงมึงอยากได้อยากโดนใช่ไหมล่ะอยากได้อยากโดนใช่ไหมล่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยเฮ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 ้ยเอื้อ
นี่ไงหัวเม็ดเดียว
โดนัทแบนนี่แบนนี่แบนโปรดิ
ใช่หรอใช่หรอ
แบนโป
ใช่หรอ
แบนโปมึงหมายถึงกูหรือเปล่า
ตลกหายเลยไอ้เหี้ยจะเสิร์ฟข่าวรู้เขาเสิร์ฟปากเองโอ้
นั่นนะเขาก็อยากโดนฟันไม้ตีไม้ตีดิ
<laughs> โดนเขาเสิร์ฟปาก
ไม้ตีนี่ไม้ตี
กูเปิดก๊อตไล่เหี้ย หมายสัตว์ใครจะสู้ก็ได้กูถามจริง
เฮ้ยใครยิงวะ
โอ้ ยกระสุนมันหมดอะมันหมดไปจังวะ
โดนัท XR ลำจำเตอร์ครับจำเตอร์
หาคนยิงด้วยครับหาคนยิงด้วยครับหาคนยิงด้วยครับ
ไม่จำเว้ยไม่จำ
โดนัทก็ไม่เท่าไหร่หรอก
โดนัทไม่เท่าไหร่หรอกเหี้ยได้แค่เปิด
หาคนยิงด้วยอ่ะหาคนยิงด้วยอ่ะ
เปิดเดฟนะว่าปะ
อยากยิงด้วยอ่ะฮัลโหล
ปิดเดฟดิปิดเดฟดิ
มาโปรโมทหรือมาปวดวะไอ้โง่
ใครก็ได้ยิงให้ตายเลยดิ
โอ้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้อ้วนเตอะไอ้ดำเตอะไอ้สัตว์
ไอ้อ้วนเตอะแม่งด่าถึงไอ้เหี้ยอิ่มเฮ้ยไอ้อิ่มไม่ได้มาเล่นด้วยอย่าด่าถึงเพื่อนผมครับดวลปะล่ะดวลปะล่ะ
มึงก็ปิดแอคดิเฮียมึงก็ปิดเดฟดิ
ไอ้
ขอโทษครับ
ไอ้ดำไม่
ดวลนะเปล่าดวลนะเปล่า
ไอ้เวน
มาแต่กลัวไอ้สัตว์เอ้ย
มาดิมาดิมาดิควายอะไรมาดิสัตว์
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
มึงกล้าเปล่ามึงกล้าเปล่าหมัดก็พอแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ดำ
ไอ้ดำ
ไอ้
ไม่ต้อง
พูดมาก
ดำ
ใช้เยอะหรอก
ฮะ
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ
มันปิดแอคไม่ได้เดี๋ยวผมเห็น
อ่ะถ้าอยากให้อุปากก็ยิงกันตายดิเรียบร้อยเพื่อนมึงล่วงแล้ว
ปิดแอคอีก
ไอ้ดำพูดมากว่ะ
ต่อไปไอเอ
มาดิดำ
ควายอะไรสัตว์เอาเปล่าเอาเปล่าไอ้หนุ่มเอาเปล่าเอาเปล่านี่เม็ดเดียวล่วง
โอเคครับผม ผมไม่ฟันเรื่องเตอร์อะไรตอนพูด
โอ้โหฟันเหลืองเตอะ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 
สวัสดีครับผม
ไหนโดอยาก
ไป
โดนัท
โดนฟันนะโด
report ช่องไอ้โดนัท XR นะครับขอไป
โอ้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 
กู report แน่ยิงกู
report ช่องโดนัท XR นะ
<laughs> report ได้ยิง
โอ้ยดำเปิดเอฟ
ไป report ช่องโดนัท
กูยิงไปแล้วว่ะไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยวหรือเปล่าไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยว
XR นะครับผม ไป report นะเอ้ย
กดดิสไลค์เลย
โด
ขอให้คนไปกด
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอาอีกแล้ว
ว่ามาหาหน่อยดิโด
ไลค์ครับผมขอให้คนไปกดไลค์ครับขอให้คนไป
โอเคเดี๋ยว report เลย
กดไลค์อ่ะโอเคกดไลค์กดไลค์กดไลค์เดี๋ยวมองข้ามก่อน
กดไลค์ครับผมโดนัทเอ็กดำเฮ้ย
เอ้ย XR
สวัสดีครับผมโดนัทเอกดำครับ
มาเดี๋ยวกูมากับไอ้เหี้ยทิปเปิลเอก่อน
เอาเอ็กดำเหรอ โดไปไหนพี่ไปไหน
มาเกียร์ไออิ่มครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีคนนะครับผมโดนัทเอ็กดำอุ้ย
<laughs> ไล่ยิงแต่พวกเกรียนๆอ่ะเอามึงหมุนทำไมอ่ะหมุนทำไมเป็นไรเนี่ยหมุน
ไอ้เหี้ย
ไอโดฟันเหลืองเตอร์ใช่ครับน้อง้
ทำไม อุ ยเอากูอีกแล้วไอ้เหี้ยดิ
ไอ้พวกเองเอาพี่
ฟันดำไม่พอฟันดำอีก
พอเหลืองจริงหรือเปล่ามีแทงนะมีแทงนะมีแทงนะ
เอ้ย
พวกเองเอาพี่ไม่ลงใช่ไหม
ขอโทษขอโทษโปรโมท
โอ้โอ้โอ้ไม่ทันแล้วดิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
พี่โดขอให้คนไปกดไลค์พี่เยอะนะพี่โด
เจริญเจริญ
อ้าวไม่จบไม่จบ
ดีไลท์ดีไลท์
เฮ้ยจบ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 
พี่โดยิงมาพี่ โดเอามันดิพี่โดเอามันดิ
ดีไลท์พี่โด
มึงหายยิงเขาไอ้เหี้ยนี่ฮะเอ้ยพี่
พูดยังไม่ทันขาดคำโดนยิงตาย
ไอ้เหี้ยโดแม่งสู่ลู่นะไอ้เหี้ยเนี่ย
ปวดเซิร์ฟเปล่าวะไอ้ควาย
สู่ลูก กูสาไม่ยิงจริงนะกูสาไม่ยิงจริงนะ
โอ้ขอโทษครับพี่
เวลามีเดมแล้วแกล้งคนอื่นแม่งมันดีจริงเลยว่ะดิยิงแคมมันด้วยยิงแคมมันด้วย
กูอยากโดนยิงร้องไงโง่
ขอโทษโอ้
ขวา
ขอโทษจริงเปล่าก้ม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 กราบเท้ากราบเท้า
ขอโทษเธอขอไปแกมาในที่ของรักของแก
ซิโรลาบซิโรลาบ ซิโรลาบเร็วซิโรลาบเรียบร้อยยังไม่ทันได้ซิโรลาบแม่งนอนนิ่งซะแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งมีคนด่าแม่
ไม่แม่งนี่
อ่ะเดี๋ยวไปดีกว่านะครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับผมโดนัท XR นะครับ
ครับว่าไงครับ อ๋อตายซะแล้ว แม่งยังไม่ได้ทันพูดกับกูเลย
วันนี้ก็มาอยู่กับโดนัท
โอเคครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับไอโดเอ้ยไอดำเอ้ย
ดำเตอร์นะ
โอ้ไอโดไอดำมาทุกอย่างเฮ้ยเพื่อนโทรมา
พี่โดคนนี้ครับพี่โด
ฮัลโหลโด
พี่โดนัทครับพี่โดนัทครับ 1-1
โดนัท น้องอิ่มอ้วน
ว่า
กับผมนะครับพี่ปิดก้อน1-1 กับผมนะครับ
อะไรนะ อยู่บ้าน นี่เดี๋ยวออกไปสักหน่อยนี่เดี๋ยวทำคลิปเสร็จแล้ว เดี๋ยวรีบออกไป โอเคเพื่อนโอเคได้ อ่ะตอนนี้เพื่อนก็โทรตามแล้วนะครับผมก็ต้องออกไปแล้วโอเคก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็สนุกดีนะสำหรับแนวเกาะเหล็ก ถ้าวัดเซิร์ฟที่แบบผมโปรโมทในช่วงเนี้ย ถามว่าเซิร์ฟไหนพอเล่นสนุกผมว่ามีเซิร์ฟเนี้ยที่มันไม่ต้องเติมก็มึงเล่นได้จริงๆอ่ะ1คือตัวละครมึงเท่ากัน2คือเซตมึงเท่ากัน3คือ snipe มึงไม่มีมึงก็ไปฟาร์มเอาแค่นั้นแหละ ผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบกำลังหาแนวเกาะเหล็กที่แบบไม่เติมก็เล่นได้ผมแนะนำเซิร์ฟนี้เหมือนกันนะครับก็สนุกเหมือนกันนะแต่ว่าแนะนำให้มากับเพื่อนถ้ามาคนเดียวน่าจะหัวร้อนหน่อยๆเนื่องจากโดนลุมยังไงก็ตายอ่ะ WarZ นะครับโดนลุมใครๆก็รู้นะไม่มีใครรอดหรอกเวลาโดนลุมนะครับโอเคก็สำหรับใครนะที่อยากเล่นเซิร์ฟ SWS กลุ่มเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่ใต้คลิปนะครับผมแปะไว้แล้วใครที่อยากเล่นก็มาเล่นได้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นคลิป WarZ หรือ GTA สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรักคนดูทุกคนครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ